สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเก็บบักม่วงนะคะ เอ่อ มะม่วงมันขุนศรี รู้สึกว่าสิสิแก่แล้วนะคะ รู้สึกว่าจะแก่แล้ว มันขุนศรี มะม่วงมันขุนศรี ลักษณะใบ ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใบจะคล้ายๆเขียวเขียวเสวย ลูกก็จะคล้ายๆเขียวเสวย แต่จะ แบนๆ ลูกนี้ ลูกนี้ ลูกนี้สุกแล้วพี่น้อง สุกคาต้น สุกคาต้นแล้วค่ะหน่วยนี่ สุกแล้ว เดี๋ยวก็สิมาเก็บ เดี๋ยวจะเก็บ เดี๋ยวจะพาเก็บนะ เป็นอย่างไร นี่สุกยัง อันนี้ยังบ่สุก เออ นี่เหลืองคือกัน อันนี้ก็เหลือง อันนี้น่าสุกแล้วนี่ อันนี้ก็สุกแล้ว โอ้ยแตก แตกแล้ว นี่ค่ะ ลักษณะจะคล้ายๆเขียวเสวยนะคะ ก้นงอนๆนิดนึง เพราะมันสุกจนว่ามันแตกแล้วพี่น้อง อันกินสุกได้ กินกินดิบก็ได้ค่ะ กินสุกกินดิบก็อร่อย ดิบก็อร่อย สุกก็อร่อย อ่า เบิ่งหน่วยนี่ นี่สุกยัง นี่แก่ยัง อันนี้ก็แก่แล้วค่ะพี่น้อง นี่ก็แก่แล้ว กินสุกกินดิบก็อร่อย นะคะ มันขุนศรี ลักษณะจะคล้ายๆเขียวเสวยเนาะค่ะ อันนี้ นี่ก็จะคล้ายๆ พอเอาไปกินแล้วค่ะพี่น้องเฮิมเฮิมพอดีซ้ำนี่พอดีกิน แต่ถ้าปล่อยให้สุกก็ก็ก็แซ่บค่ะ อ๋อ นี่ก็สุกคือกัน อันนี้ก็สุก นี่สุกจังใดแตกแตกเนาะมะม่วงพันธุ์นี่สุกแล้วเป็นคือเป็นแตก สุกแล้วเป็นแตกแตก นี่ค่ะ พี่น้อง เออ เออ แปลกแปลก สุกแล้วแตก อืมก็มื้อนี้ก็สิเก็บเนาะค่ะ เก็บเอาไปกินแล้วพอเก็บแล้วค่ะ พอเก็บแล้ว แก่แล้วค่ะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวไปไปเอาไปชิมเบิ่งเนาะค่ะ ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวไปชิมดู อันนี้มะม่วงมันขุนศรี มันขุนศรีเดี๋ยวสิปอก
ม่วงอันนั้นที่ว่าที่ว่าปลายงอๆนั่น
ซิม ปอกให้ซิมเบิ่ง
มะม่วงงาช้างเพิ่น
มันขุนศรี
นี่แซ่บบ่
เออนี่ละสิปอกให้ซิมอยู่นี่ละจ้า
มันก็บ่เหลียงบ่เหลือง
เดี๋ยวจะปอกให้ชิม นี่ไง
อันนี้มันจะแซ่บเนาะแต่มันสวยแต่รูปติ
เปลือกมันเออ
อกล่องพิกุลทอง
น่าแซ่บเนาะแก้มแดงๆแม่เป็นตาแซ่บ
เนาะ
เดี๋ยวอัน
เป็นตานัว
เดี๋ยวกินลูกดิบก่อน
เนี่ย อีดิมแล่นใส่อยู่นั่นว่าเพิ่นว่าแต่สิแซ่บอะ
อืม
เออแซ่บแม่นบ่หวาน
หวานอยู่ ไอ้แค่เป็นโรคเบาหวาน
ไปตลาดเมื่อนั้นเนาะโลละสิบบาทสามโลยี่สิบเนาะ
อืมแมงเจาะ
แต่ปานนั้นก็บ่ได้ขาย บ่เกี่ยวกับเป็นหน่วยดูก็ยังมันหักต้นน้อยๆยังว่า
ปีนี้บ่แคบคือบ่ค่อยใหญ่เนาะ
มันฮ้อน เออ
ต้อง
หรือว่าใหญ่
หน่วยน้อยๆแหม
นั่น
ยามมันเนี่ย
ต้องให้น้ำมัน
ปีนั้นฝนดีเนาะปีสันมาอยู่นำยายกิดดูมันพาสันหาบักเขียบเบิดมื้อเบิดเว้น
ดินมันแข็งอยู่หั่น
ได้มื้อละสี่ร้อยห้าร้อยเงินแม่หาขายบักเขียบปีนั้น
โอ้แม่นแล้ว
มันเอาตู้ตั้งไว้หน้าบ้านมันเอาไปนั่นขายโอ้บัดนี้มันมันหน่วยใหญ่เนาะคนก็สวรรค์บ่
บ่ อืม
ขายบักเขียบเบิดมื้อเบิดเว้นวันนั้น
แม่นอยู่หม้องบ้านยายจิตเอาไปปักกองอยู่พุ่น
เอออันบ่เอาไปไปหามาก็เดียวก็เบิดก็หามาก็เดียวก็เบิดเทิงเมียเทิงฮ้อนเทิงอยากได้เงิน
เบิ่งนี่บักลำไยตัวนี้ค่อยดูเถอะของยายเตียนดกดกบักลำไย
เป็นหน่วยร่อน
ปลูกปีกายนี่
ลำไยทองไรเป็นหน่วยเหรอ
ใส่ต้นพุ่นติ
อืม
ต้นปลูกไว้อย่างละต้น
ต่อไปก้อยล่ะกำลังเป็นหน่วยจอ
โอ้ ต้นปอนโอ้มันคันมันตอนเป็นไว้หั่นล่ะน้ำมันเบิดว่านี่แม่จะได้ไปเติมน้ำมันแล้วก็
อันนี้คือมันขุนศรี มันขุนศรีหน่วยดิบหน่วยเฮิม
ไปตัวเนาะม่วงเนาะตะกี้ก็ยังก็
มาน้องดิม ดิมมาชิม
หนังกลางวันหนังกลางเว้นตะกี้ท้องดำท้องแดงมีเบิดซื้อบักม่วง
นี่ขมิ้นก็ยังมีเนาะขมิ้นเนาะ
นี่ค่ะ
เฮ้ยพัดลมโดน
คล้ายๆเขียวเสวย
เทลูก
เอ้ยมันต่อแปะนั่นโต๊ะออกมาโต๊ะออกมามันถือกู
คล้ายๆเขียวเสวยแต่ไม่ใช่ เดี๋ยวให้น้องดิม น้องดิมชิมให้เบิ่ง
เฮ็ดหน้าเฮ็ดตาเป็นตาแซ่บพร้อมได้ไหมอืมอร่อยอร่อยโอ้ยกโป้เลยสิคือโทรทัศน์เขาเฮ็ดได้ไหม
เป็นไงน้องดิม
กินมันหน้าตาบ่สดบ่ซื่น
หวานจ้ะ
หวาน เอาให้เอี้ยซิม ให้ให้ผู้ใหญ่ซิมดูผู้ใหญ่สิวางได้ผู้ใหญ่สิว่าคือเด็กน้อยบ่
หวานหอม
เตี้ยเทียบกับเขียวเสวยดูใหญ่
แซ่บก็
แซ่บกว่าติสมพอมีคนเพิ่นเอาบอกว่าอั่นให้เอามันพันธุ์มันขุนศรีมาปลูก
อืมหวานหอม
แซ่บเด้อว่าซั่นเพิ่
มาทาย
มัน
นว่า
ยาทิ้งเนี่ยยาทิ้งเสียให้แต่จะแซ่บเลย
อืม
เอาอย่าทิ้งว่า
ชิมดูก่อนมะม่วงอะไรนะมะม่วงพันธุ์ขุนศรี
มันขุนศรีมันขุนศรี
กรอบด้วยกรอบด้วย กรอบมะกรอบมันกรอบมัน
อืมอร่อยว่ะ
เนาะ
อร่อยเหมือนมะม่วงมันเลย
เอาใส่
กับมะม่วงมันเนาะ
ห้ามาพุงมาชู
<laughs>
แตกเลย
คือกันละมะม่วงอันเนาะมันเนาะ
มันหวานกรอบเนาะมันกรอบเนาะ
อืมหอม หอมพอ
มันกรอบหอม
บัดที่นี่เดี๋ยวอัน เอากินหน่วยที่มันสุกเด้อบัดนี้เดี๋ยวสิเอาหน่วยปาดหน่วยก้นซ้อนเนาะบ้านเฮาเอิ้นว่าก้นซ้อน
อืมมาลองดู เหรอ
จ้ะ
เอาน้ำไปตู้เย็นไม่กินก่อนไปอืมกินกินน้ำเยอะเลย
ก้นซ้อนเด้อบัดนี้
ที่น้ำมันบ่แห้งไปว่าสูบน้ำใส่มันบ่
เอาโจกมาน้ำได้ดิม
ฮะ
แก้วมาน้ำใบหนึ่ง
ที่ อะไร
โอ้ยอยู่นี่มีอีดอกอะไร
บ่ได้ใส่นะเย
เตี้ยของเขาคือบ่อยู่ข้างตัววะ
เอ้ามันฝนตกลงมาใส่เรื่อย
ห่างแห้งไหม
ปิดน้ำไว้ก่อนขันมันบ่ได้หัวเดี๋ยวนี้เปิดน้ำเปิดใส่ไว้จังซี่สิทดลองบ่จังไรเปิดได้ไว้จังซี่แล้วสิทดลองมึงมื้อแลงบ่
โอ้ยมันอันนี้ อืม
อ่ามันสิเป็นมันสิเหมือนสิหยังบ่
เป็นยังทางหัวติ
จากมันไปแบบใดยังว่าบ่ฮู้
ท่อ ท่อท่อปรับท่อน้ำหัว
โอ้มันไหลกลับ
ท่อน้ำหัวหม้องใดบุ
อืม
แต่ทอพอตั้งถึงนี่บ่มี
อืม
มันต้องงอดลงพื้น
มาลงพื้นพ่อแม่พ่อบอมันน้ำลายเลยแม่งง
อืม อันพอขึ้นเต็มทางปึ๊บสิฉันบ่หดบ่ใส่ตื่นเช้ามามาเปิดบ่มี
อืม
จากมันไปจังได
มันลงพื้นมันลง
ก็บ่ฮู้จักสาเหตุจังว่าจังบ่กันนี่นี่
ลงพื้นนะ
บัดนี้มือนึงลองปิดเบิ้งบัดนี้ลองปิดอันนี้ลองปิดท่อไว้บัดยังเพราะฉะนั้นว่าเปิดลองไปเปิดมึงดูซั่นมันสิยังบ่ซั่นสิหดอันนี้ซั่นว่าเปิดโอ้มีอีหลีว่าซั่น
สิไปหาซื้อโอ้ ซื้อต้นลำไยตอนแรกมาปลูกดีกว่าซื้อกินไว้ไว้เนาะ
นี่เป็นไว้นั่น
อืม ไปซื้อบ้านหันพุ่นละ
ว่านี่ว่าจะหนว่าจะตกแห้งว่าจะเอาปุ๋ยยาสะท้อนใส่ ใส่บักนาว นี่มันงามดีแหละ มันบอกที่กูเปียงไปอากลาก
เงาะดอกเงาะ มื้อนี้เขาเพิ่งใส่
ดอกเขากันเนาะดอกเขาอยู่หม้องนี้บ่เคยบ่เคยเขียวจ้าเทียนเพราะฉะนั้นปลูกไว้
อืม
วันนี้มื้อนั้นฉันเอาใส่เบิดสองคุ ใส่ตลอดฮอดตลอดแนวเลย ฝนตกลงมาใส่บัดนี้ทงเขียวบัดนี้
อันนี้หน่วย สุก เอาใหญ่ซิมซิมตัวนี้อันที่เนื้อแข็งๆ
ชิมนะยังก็ละเอิ้นยังก็บอกว่ายังก็
เดี๋ยวนะ
มันขุนศรี
มันขุนศรี
อือหือหวานหอม อร่อยกว่าเก่า
อร่อยกว่าเก่า
อืมแล้วก็หวานหอม
สุก
อืม
สุกแซ่บกว่าดิบบ่
แซ่บกว่า หวานหอม
คันคันแม่นเก็บมาใหม่ๆเนื้อแห้งสิแข็งกว่านี้
หวานหอม
อันนี้สันเก็บแต่วันอาทิตย์พุ่น
หวานหอมยายทิ้ง
เย้
อ่ะชิมชิมชิม
อืม แล้วก็ เดี๋ยวเสวยไปที่ไหน
หวานหอม
เนาะ
แต่ว่ามัน
นี่นี่กินอันนี้
มันบ่เหลืองเนาะ
หวานหอม
เนื้อแข็งแข็งนะ
อืม อืมเฮ้ยจริง เอาไข่อกร่องเนาะ
อืม
เอาไข่อกร่องหอมหอม
มันมันหอม
อืม วันนั้นว่าเป็นเบาหวานบ่กูกินบอกกูต้องบอกกูซิมอยู่
เอาให้ซิมบ่ให้กินเลยล่ะ
นะ
อืม
เอาน้องดิม ชิม เอาชิ้นนี้ดู
หวานหอม
เลือดมึงละเอียดดอก นี่เขาอีกดอก
หวานหอมอร่อย
คันคันถ้าอัน
อืมหวานหอมเนาะ
ถ้ากรอบกรอบ
หวานหอมอร่อย
อืม
อันหน่วยกรอบกรอบแห้งแซ่บ
เตี๋ย
จ้าอันนี้มันนิ่มแล้ว
คันเขาไปสามต้นเขาว่าซื้ออย่างก็ล่ะ
มันขุนศรี
โอ้มันเป็นสี
อืมยัง ด้วย